ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมดอกแดกเชิญยิ้มครับ
ผมจาหนูสุปดันครับ
รายการพลังบุญ
เติมชีวิต
โอ้โหเนี่ยพลังบุญเติมชีวิตหมายถึง เราจะนำพลังบุญจากผู้คนที่มอบสิ่งของมาให้
มอบสิ่งของมาให้
ที่เราเพื่อจะนำไปแจกจ่ายเป็นการบอกบุญให้ทุกคนที่ บางคนมีทุนทรัพย์ก็เอาเงินให้เรามาเพื่อไปซื้อของมาแจกจ่าย
ใช่ แจกจ่าย
ข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาม่าน้ำอะไรประมาณนี้
โอ้โหหลายอย่างเลย
นะครับพลังบุญเติมชีวิตต้องขอบคุณทุกท่านที่
ครับ
สนับสนุนรายการของเรานะครับทุก EP ที่มาเนี่ยต้องขอบคุณอย่างสูงเพราะถ้าไม่มีท่านไม่มีเขาเราก็จะมาแจกไม่ได้
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เจอตัวจริงแล้วฮะ
เจอตัวจริงแล้ว
ตัวจริงแล้วคือที่ผมได้ยินว่าพี่โก้
อ่าฮะ
ที่มอบเงินให้ไปรายการพลังบุญเติมชีวิต
1,000 บาท
พี่โก้คนนี้นะ
อ่าฮะ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่บางน้ำจืดเรา
บางน้ำจืดคือเส้นออกสมุทรสาคร
ครับผม ใช่
ใจบุญจริงๆนะครับทุก EP
ใจบุญมากครับ
ทุกที่ EP ที่เรามอบมานี่ไปตลอดนะ
ใช่
เป็นคนที่ไม่เคยขัด
แล้วเราซื้อของให้หมด
ซื้อของให้หมดอะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะเหลือไว้ตรงนี้ตรงนี้
มอบทุนทรัพย์ให้จาหนูไปซื้อพวกมาม่าข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋อง
แพมเพิร์ส
ให้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
คือให้ตังค์ไปมึงจะทำอะไรแล้วแต่มึงเลย
ใช่
เรื่องบุญพี่โก้ไม่เคยขาด
<laughs> ไม่เคยขาดครับ
ไม่เคยขาดครับโอ้โห
ขอให้บอก
ขอให้บอก
สะกิดนิดเดียว
พี่โก้เคยเลยดูรายการพลังบุญเติมชีวิตยัง
ก็ดูแล้วครับเคยดูแล้วครับครับพลังบุญเติมชีวิต
เคยดูแล้วอ๋อที่เห็นนี่เดี๋ยวพอเห็นอย่างนี้พวกพี่โก้อยากช่วยเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ก็ดีนะ
ดีฮะ
ก็เป็นรายการที่เราก็ติดตามอยู่ครับ
ขอฝากนี่พี่โก้ มีความเห็นเป็นยังไงสำหรับรายการนี้
ก็เป็นการช่วยเหลือคนที่แบบไร้ยากแล้วก็อะไรพวกนี้ก็
ครับ
น่าสนับสนุนครับส่งเสริมเพราะชีวิตทุกคนก็
ครับผม ประเทศไทยลำบาก
ต้องการความช่วยเหลืออยู่ก็
อ๋อเพราะว่ายังขาดคนที่ดูแลช่วยเหลือนะ
ใช่ใช่
ก็ต้องขอบคุณพี่โก้เป็นอย่างสูงที่มีน้ำจิตน้ำใจให้กับรายการเราและให้กับคนที่ยากไร้จริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ต้องขอบคุณนะทุกครั้งที่ให้ไปเนี่ยเรานำไปซื้อไม่เคยเหลือเอาไปให้เขาหมดเลยครับ
ให้หมดครับ
ให้หมดครับต้องขอบคุณขอบุญส่วนนี้ให้พี่โก้ได้เจริญงอกงาม ธุรกิจการงานทุกอย่างขอให้เจริญปังๆนะครับ เราอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงตามไปดูข้างในก็ว่าลำบากแค่ไหน
วันนี้ EP แล้ว
EP ที่4แล้วนะครับ4แล้วครับ
เดี๋ยวตามไป
ติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เรานะครับแล้วเราจะได้มีกำลังใจเพื่อไปเสริมบุญต่อให้พวกคุณนะครับ
ครับผมเราไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับผมการพลังบุญเติมชีวิต
ไป ครับ
แต่ผมได้ยินข่าวจากจ่าหนูว่าแถวเนี้ยซอยบ้านในเหรียญ
ครับผม
มีตลกรุ่นเก่าคณะใครนะ
ใช่ ซุปเปอร์ดอน
ซุปเปอร์ดอนที่ลำบากเนาะโอ้โหนี่เป็นมานานยังครับ
ครับ
15 ปี
15 ปีนะครับผมอยู่รายการพลังบุญเติมชีวิตของคนลำบาก
ครับ
ชอบช่วยเหลือคน
ใช่
นะครับก็เลยทำรายการนี้มาแต่ก็ไม่ใช่รวยเลยนะครับได้มาจากคนอื่นที่หลายๆคนที่มอบเงินมอบสิ่งของมาให้
ครับผม ใช่
มีใครบ้างจ๊ะหนูอะ
โอ้โหเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยครับ
วันนี้มี เสียหนึ่ง
เสียหนึ่ง
อยู่บางบอนสี่
บางบอนสี่แล้วก็ พี่โก้
พี่โก้ โอ้โหนี่พี่โก้นี่กระจายดีมาก
ทำรายการตลอดฮะทุก EP ให้หมดครับ
ตลอด ทุก EP
แล้วก็มีโกหลิวบางบอน
โกหลิวบางบอน
แล้วก็
พี่เฮง
พี่เฮง
โอ้โหทำกสิกรไทย
ผู้จัดการธนาคารทองคำไทยแล้วก็มีเสี่ยผมเสี่ยโจ้รถเบนซ์ขายอะไรเบนซ์บริษัทและผมในนามของเจ้าพ่อค้าตลาดสำเพ็งเยาวราชด้วย
ครับ
แนะนำมาก็มีเสี่ยเบิร์ดเท่าแก่สำเพ็งแล้วก็มีน้องตุ๋ยนะครับน้องตุ๋ยสำเพ็งแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่มอบให้มาคือพลังบุญของผมเนี่ยทำแบบนี้คนชอบ เขาก็เลยนำสิ่งของมามอบให้ใครที่มีความเมตตาที่ช่วยเหลือคนลำบากนะยากจนติดเตียงหรือไปไหนทำอะไรไม่ได้
ครับ อ่าฮะ
และติดต่อมาทางรายการของผมนะครับรายการพลังบุญเติมชีวิตนะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างนะด้านล่างครับผมนะติดต่อมาได้นะครับแล้วผมจะไปเจอที่นั่นไปพบที่นั่นไปพบคนที่ลำบากจริงๆในประเทศไทยมีแต่ลำบากผมจะตามไปแน่นอนครับผม
แล้วก็ฝากไว้นิดนึง
ครับผม
เขาอยากเจอเพื่อนๆ
เดี๋ยวเจอเพื่อน
เดี๋ยวเอาเบอร์ของลุงของคุณป้าเนี่ย
ไว้นะ
ทิ้งไว้ใน YouTube เรา
ครับ
เพื่อนๆที่รู้จักโหหลายปีมากนะ
ครับ
ผมยังจำไม่ได้เลย
รู้จักเดฟไหมรู้จักเดฟไหม รู้จักเดฟไหมเดฟอะไรเดฟเทยซ่า เยี่ยมครับผมขอบคุณมากครับคุณป้าครับผม
ขอบคุณมากครับ
อยู่ไหนแล้วลำบากจริงๆลำบากมากๆเป็น
ลำบากฮะ และได้ข่าวว่าเป็น ศิลปิน
ตลกรุ่นเก่า
โอ้ พูดนี่แบบ
พูดไม่ได้
พูดแบบได้แต่ว่าไม่ชัด
ไม่ชัดฟันก็ร่วงหมดแล้ว
โอ้โห
คณะอะไรนะ
ซุปเปอร์ดอนฮะ
ซุปเปอร์ดอนคือลูซี่ซุปเปอร์ดอนนะครับ
ครับผม
EP ที่5ติดตามพวกเราไปนะครับว่าไปมอบที่ไหนลำบากที่ไหน
ใช่ครับ
ในประเทศไทยเราจะตามไปมอบคนที่ลำบากที่สุดไปเล
ไปเลยสวัสดีครับ
ย